ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องอ้ายทองออนทัวร์คือเก่านะครับเนาะ วันนี้ก็สิพามากิน มีเมนู น้ำพริกปลาทู น้ำตกหมูครับ แล้วก็นี่ อุหน่อไม้ครับ อุ ที่สำคัญคือครับนี่ ผักกะเดาพี่น้อง ผักกะเดา โอ้ย เพิ่งเอาลงครับมื้อนี้ เพิ่งเห็นครับ อ้ายทองก็มาลวก มาลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นเลยครับ อันนี้ก็ผักกาดหินเนาะครับพี่น้อง ผักกาดหิน ที่ขาดบ่ได้คือนี่ครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพี่น้อง มา มา มาพี่น้องมา นี่ครับน้ำตกหมู ลูกโดดโรยเลยครับ อันนี้ก็อุหน่อไม้นะครับ อุหน่อไม้ อุเองนะครับนี่ อุหน่อไม้ อ้ายทองบ่ได้เฮ็ดคลิป <laughs> เฮ็ดแบบมือเดียวเฮ็ดยากพี่น้อง อันนี้ก็น้ำพริกปลาทูครับ อันนี้ซื้อมาครับน้ำพริกปลาทู เพราะว่ามาเห็นในผักกะเดานี่แหละครับ โอ้ คิดอยากเลยครับ มา มา มาพี่น้องมากินนำกันนะ ขออนุญาตใส่มือเด้อครับ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งครับ พี่น้อง ถอยยังไงนะ ผักกะเดามันคือบ่ขมคือสมัยก่อนนะพี่น้อง สมัยก่อนนี่เครียดให้อ้ายเด้ เอาสะเดาให้กินบ่ายใส่ข้าวเหนียว โอ้ ไล่ตีกันอ้อมคำแท้เหรอครับ อุหน่อไม้ น้ำตกหมูพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลย ลูกโดด อุใส่โครงไก่นะพี่น้อง ใส่เนื้อมันก็อีเลี่ยน ต้องใส่โครงไก่ครับ อุหน่อไม้ โอ้ย จับจับ ป่นปลาทู เพิ่นเอาบักพริกอ่อนตำให้พี่น้อง แซ่บ ทอดจังซี่เลยพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ผักกาดหินเนาะ โอ้ เดี๋ยวมาแบบพริกบ่เผ็ดปานนี้พี่น้องเอ้ย ต้องซ้ำ ต้องซ้ำ ป่นปลาทูมันก็แซ่บครับ ต้องรูดพี่น้อง เด้อพี่น้องที่อยู่ต่างแดนเนาะครับเนาะ ได้กินไปเนาะผักกะเดาเนี่ยครับ ยายทองสิกินเทื่อเด้อครับเด้อ งามๆ เลยครับพี่น้อง แซ่บหลาย แต่ว่ามันบ่ขมคือบ้านเฮาพี่น้อง บ้านเฮามันขมหลาย โอ้ หน่อไม้ก็แซ่บ ใส่ผักหลายพี่น้อง โอ้ น้ำตกยังเหลือหลายพี่น้อง โอ้ เผ็ดบักพริก น้ำตกหมู ติดมันน้อยๆ เนาะครับ โอ้ แซ่บ โอ้ หน่อไม้พี่น้อง ดอกกำลังงามเลยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็กินข้าวแลงครับ โอ้ย แซ่บหลายเนาะ คิดฮอดพี่น้องที่อยู่ต่างแดนเด้เนาะ ได้กินไปเนาะ ผักกะเดาออกแล้วเด้อ ก็ก่อนอื่นอ้ายทองก็ขอขอบคุณด้วยครับเด้อ เพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆทั่วไปนะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามชมช่องอ้ายทองออนทัวร์นะครับเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกซับสไครบ์ ทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อ้ายทองนะครับเนาะ ก็คันอ้ายทองเฮ็ดอะไรผิดพลาดก็ติได้เลยครับเด้อ คอมเมนต์มาเลยครับ คอมเมนต์มา เดี๋ยวอ้ายทองก็สิพัฒนาตัวเองเนาะครับเนาะ อันใดอ้ายทองเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรก็คอมเมนต์มาได้ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามชมคลิปอ้ายทองนะครับเนาะ ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ